โอกาสนี้ บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ได้พากันสมาทานกรรมฐานแล้ว ต่อนนี้ไป โปรดตั้งใจสดับคำแนะนำในการเจริญพระกรรมฐานเบื้องต้นและเบื้องปลาย สำหรับนักปฏิบัติพระกรรมฐานเบื้องต้น ขอพยายามกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออก เวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ว่าให้ใจเข้า เวลาให้ใจออกรู้อยู่ว่าให้ใจออก ให้ใจเข้ายาวหรือสั้น ให้ใจออกยาวหรือสั้นก็รู้อยู่ อันนี้เป็นการทรงสติสัมปชัญญะที่เราเรียกกันว่าอานาปานุสติกรรมฐาน ก็ถือว่าเป็นพื้นฐานใหญ่ หลังจากนั้นที่จะภาวนา เวลาให้ใจเข้านึกว่าพุทเวลาให้ใจออกนึกว่าโธ ถ้าจิตยังทรงอยู่เพียงนี้ก็ถือว่าจิตเป็นสมาธิเป็นมหากุศลใหญ่ ถ้าพร้อมกันนั้นก่อนที่จะภาวนาหรือพิจารณาใดๆก็ให้แผ่เมตตาจิตไปในจักรวาลทั้งหมด ทำใจสบายคิดว่าเราจะไม่เป็นศัตรูกับใคร เราจะเป็นมิตรที่ดีสำหรับคนและสัตว์ทั้งหมด คนใดที่ประกาศตนเป็นศัตรูกับเราเคยกลั่นแกล้งเราด้วยประการทั้งปวง เราให้อภัยกับบุคคลนั้นทั้งนี้ก็เพราะว่าการกระทำอย่างนั้นไม่ได้มีเจตนาร้ายเป็นสำคัญทำไปเพื่อความเข้าใจผิดด้วยอำนาจกิเลสเป็นเครื่องควบคุมใจ จิตใจหวั่นไหวไปตามกระแสของกิเลสเป็นเหตุให้เป็นทุกข์เราไม่ยอมรับ จิตเราน้อมไปให้อภัยกำลังใจจะเบาอารมณ์จะเป็นกุศล หลังจากนั้นก็ตั้งใจนึกถึงความดีขององค์สมเด็จพระทศพล พิจารณาศีลควบคุมศีลให้บริสุทธิ์ จิตทรงอยู่ในสมาธิคือกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าใจออกพร้อมกับคำภาวนา นี่เป็นอาการของบรรดากรรมนักปฏิบัติกรรมฐานเบื้องต้น ความจริงเบื้องต้นหรือเบื้องปลายก็ต้องใช้เหมือนกันหมด ในอันดับการขึ้นต้นก็ต้องใช้แบบนี้เหมือนกัน ต่อจากนี้ไปก็จะแนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัทในเรื่องของอรูปฌาน ความจริงอรูปฌานกล่าวมาแล้วในตอนก่อนจบแล้วเป็นการกล่าวโดยย่อพอเข้าใจ เพราะว่าการปฏิบัตินี่เราไม่ต้องการคำอธิบายอะไรมาก เนื่องด้วยรูปฌานที่เราจะพึงใช้เราก็ต้องได้ฌานสี่จากกสิณอย่างใดอย่างหนึ่งมาก่อน แล้วก็พิจารณากาสานัญจายตนะคือพิจารณาอากาศ อากินอวิญญาณัญจายตนะพิจารณาวิญญาณ อากินจัญญายตนะพิจารณาเห็นว่าโลกนี้ไม่มีอะไรเลย เนวสัญญานาวสัญญายตนะทำมีความรู้สึกวางเฉย หมายความว่าทำเป็นคนมีสัญญาคือความจำทำเหมือนคนไม่มีความจำถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรเป็นของเรา เราไม่ต้องการมันหมดมันจะหนาวมันจะร้อนมันจะหิวมันจะกระหายยังไงก็ตามมีกินก็กินไม่มีกินก็แล้วไป มันมีผ้าห่มในฤดูหนาวเราก็ห่มเราไม่มีก็แล้วไป เป็นอันว่าไม่สนใจกับขันธ์ห้า ทั้งนี้ก็เพราะว่าท่านที่เจริญอรูปฌานเห็นว่าขันธ์ห้าเป็นทุกข์ เห็นว่าร่างกายเป็นทุกข์ที่มีทุกข์อยู่อย่างนี้ก็เพราะอาศัยขันธ์ห้าเป็นสำคัญ ถ้าร่างกายไม่มีเสียแล้วเราก็ไม่มีการรับสัมผัสใดๆความหิวก็ไม่มีความกระหายก็ไม่มีความร้อนก็ไม่มีความหนาวก็ไม่มี การจะกระทบกระทั่งกับอารมณ์ต่างๆใดๆมันก็ไม่มีทั้งหมด เป็นอันว่าตัดทุกข์เพราะไม่ต้องการรูปต่อไป ฉะนั้นท่านที่เจริญอรูปฌานเวลาจะตายเข้าอรูปฌานจึงไปเกิดเป็นอรูปพรหมไม่มีรูป มีสภาพคล้ายคลึงกับนิพพานแต่ถ้าว่าถ้าหมดบุญวาสนาบารมีก็ต้องกลับมาเกิดใหม่ เป็นอันว่าไม่ใช่นิพพาน มีทางแนะนำขององค์สมเด็จพระพิชิตมารบรมศาสดาก็ทรงสอนต่อไป ความจริงตั้งแต่ฌานที่หนึ่งหรือว่าคณิกะสมาธิมาถึงอรูปฌานนี่พราหมณ์เขาปฏิบัติกันมาแล้ว เป็นวิธีปฏิบัติของพราหมณ์แต่ว่าเป็นวิธีที่ใช้ได้องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาจึงนำมาแนะนำบรรดาเราทั้งหลาย แต่ว่าพราหมณ์เข้าใจว่าจบกิจแค่รูปฌานองค์สมเด็จพระพิชิตมารพิจารณาด้วยอำนาจของปัญญา ว่ากิจแค่รูปฌานนี้ยังไม่ถึงความหมดทุกข์ยังไม่ใช่โมกขธรรมคือทำเป็นเครื่องพ้นจากความเกิดยังต้องเกิดอีก ดังนั้นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงทรงแนะนำให้ปฏิบัติในวิปัสสนาญาณต่อไป นี่ท่านที่ได้อรูปฌานแล้ว ถ้าปฏิบัติในด้านวิปัสสนาญาณก็ไม่มีอะไรหนัก เพราะว่าไม่ต้องจับเบื้องต้น ตามที่ได้กล่าวบอกว่าถ้าบุคคลใดได้รูปฌาน และเจริญวิปัสสนาญาณ พระโบราณอาจารย์สมัยก่อน ท่านบอกว่าเพียงแค่เคี้ยวหมากแหลกก็สำเร็จอรหัตผล ทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าขอท่านทั้งหลายพิจารณาดู การที่เจริญอรูปฌานอากาสานัญจายตนะ ท่านพิจารณาเห็นว่าอากาศหาที่สุดไม่ได้สภาวะของร่างกายเหมือนกับอากาศ เพราะอะไรต่อไปมันก็ไม่มีเหลือมันพังหมดแล้วไม่มีเหลือจิตท่านไม่ยึดในร่างกายตั้งแต่อากาสานัญจายตนะเป็นต้น มาวิญญาณัญจายตนะฌานวิญญาณได้กับความรู้สึกของจิต คืออารมณ์ที่เกิดขึ้นกับจิต ท่านทั้งหลายเหล่านี้ก็มาพิจารณาบอกว่าสภาวะของจิตนี่หาที่สุดไม่ได้ มันจะหาจุดจบแห่งความคิดไม่ได้เลยตั้งแต่วันเกิดถึงวันตายมันก็ไม่มีจุดจบ ฉะนั้นอารมณ์ของจิตนี่ไม่น่าคบ เราไม่ต้องการอารมณ์สัมผัสใดๆของจิตทั้งหมด จิตต้องการสีเขียวสีขาวสีแดงสีเหลืองความสดสวยงดงามในสดส่ง ความผ่องแผ้วในผิวพรรณจิตไม่ต้องการที่จิตต้องการในนี้เราไม่เอา อารมณ์ต่างๆที่จิตเข้ามา ดึงเข้ามาเพื่อเป็นการสัมผัสมาปรนเปรออารมณ์ของตนเองท่านวางทิ้งหมด เพราะมีความรู้สึกว่าจิตมีสภาพไม่ดีคำว่าวิญญาณความรู้สึก คือกระแสของจิตนี่ที่ไปคบในเขตต่างๆไม่ดีและเป็นเหตุนำมาซึ่งความทุกข์เป็นปัจจัยของความเกิด ท่านไม่คบกับอารมณ์ภายนอกใดๆทั้งหมดอันนี้เทียบได้กับสังขารุเปกขาญาณ สำหรับอากาสานัญจายตนะก็เทียบได้แก่ตัวอนัตตา นี่ความจริงเป็นวิปัสสนาญาณอย่างอ่อนแต่ความจริงก็เข้มข้นไม่ใช่น้อย ตอนนี้มากินจัญญายตนะฌานท่านพิจารณาว่าโลกนี้ไม่มีอะไรเหลือ แม้แต่ร่างกายนี้มันก็สลายตัวไปหมด ยังมีจิตกำหนดว่าเราไม่ต้องการอะไรทั้งหมด ร่างกายก็ดีเราก็ไม่ต้องการ ขืนต้องการมันอีกมันก็มีสภาพเป็นทุกข์มาสัมผัสกับอาการต่างๆที่เป็นอาการของความทุกข์ วัตถุต่างๆทั้งหมดเราไม่ต้องการเพราะมันมีสภาพสลายตัวไปไม่ใช่เป็นที่พึ่งที่แท้จริง นี่เรามาพิจารณาตัวนี้จะเห็นว่าเป็นตัวจุดของวิปัสสนาญาณตัวหนึ่งแต่ท่านไม่ตัดให้ขาด เป็นวิปัสสนาญาณตัวสำคัญ มาข้อสุดท้ายเนวสัญญานาสัญญายตนะ ตัวนี้เป็นสังขารุเปกขาญาณแท้ หมายความว่ามีอารมณ์เฉย เป็นคนมีความจำทำเหมือนคนไม่มีความจำไอ้ความจำนี่มันจำเพราะร่างกายนี่มันเป็นเราเป็นของเรานี่ตัวเรานั่นผัวเรานั่นเมียเรานั่นพ่อเรานั่นลูกเรา นี่ลูกเรานี่ลูกเราหลานเราเหลนเราเพื่อนเรา วัตถุโน่นเป็นเราเป็นของเรานี่มันจำใครเขานิยมชมชอบเขาสรรเสริญเราจำเราใครเขาด่าว่าไปที่ไม่ถูกใจเราจำนี่เป็นสภาพของอารมณ์ปกติ แต่ว่าท่านที่เจริญเนวสัญญานาสัญญายตนะ ท่านไม่จำไม่จำอะไรทั้งหมดจะเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องเป็นลูกเป็นหลานเป็นสามีเป็นภรรยา ทำความรู้สึกเฉยๆที่ว่าเฉยก็เพราะอะไรเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นขันธ์ห้า มันประกอบไปด้วยขันธ์ห้าแต่เพียงขันธ์ห้าของท่านเองท่านยังไม่ต้องการท่านจะต้องการขันธ์ห้าของใคร อารมณ์ของท่านเองท่านยังไม่ต้องการท่านจะต้องการอารมณ์ของใคร เป็นอันว่าการเจริญอรูปฌาน มีสภาวะคล้ายคลึงพระอรหันต์มาก แต่ถ้าว่าอนุสัยยังไม่หมด คำว่าอนุสัยยังไม่หมดก็หมายความว่ารูปฌานก็ดีอรูปฌานก็ดียังมีจิตรักในรูปฌานและอรูปฌาน เพราะว่าจากการเจริญอรูปฌานต้องตั้งกสิณขึ้นมาก่อน เมื่อตั้งกสิณขึ้นมากสิณเป็นรูปฌานแล้วเพิกรูปฌานทิ้งไป จับอรูปเข้ามาแทนให้จิตทรงอยู่ในฌานสี่เสมอไป นี่เป็นอันว่าสังโยชน์เบื้องท้ายท่านยังตัดไม่ได้ ก็ยังติดอยู่ในรูปราคะและอรูปราคะ นี่สำหรับมานะท่านยังมีความทะนงว่าเราดีกว่าคนอื่น คนอื่นนี่ยังมัวเมาอยู่ในขันธ์ห้ามัวเมาอยู่ในทรัพย์สินเราไม่ต้องการอารมณ์อย่างนี้ยังมีอยู่ อุทธัจจะสำหรับอารมณ์ฟุ้งซ่านก็หมายความว่าจิตที่คิดว่าร่างกายมันไม่ดีเป็นปัจจัยของความทุกข์ อารมณ์ท่านยังนึกตัดอยู่ตลอดเวลาอยากจะไปพ้นอาการของขันธ์ห้านี้ให้สิ้น นี่มันก็แพ้ก็รู้สึกว่าท่านดีมาก สำหรับอวิชชานั่นก็หมายความว่ายังไม่สามารถจะตัดกิเลสให้เป็นสมุจเฉทประหารได้ เป็นนั้นว่าท่านที่ทรงอรูปฌานสี่ที่เราเรียกกันว่าสมาบัติแปด ท่านก็ยังติดอยู่ในรูปราคะอรูปราคะมานะอุทธัจจะอวิชชา ยังเป็นสังโยชน์คือตัวข้างท้ายตอนปลายที่จะเป็นอรหัตผล สำหรับอารมณ์กามราคะปฏิฆะนั้นท่านกดไว้ได้ด้วยอำนาจของฌาน แต่ความจริงไม่ได้ตัด ท่านกดเอาไว้รวมความมากิเลสทั้งหลายนี่ยังไม่สิ้นแต่ว่ากำลังท่านมากเหมือนกับคนกดคอเสือเข้าไว้ เป็นคนที่มีกำลังใหญ่สามารถจะกดคอเสือให้นอนนิ่งอยู่ได้โดยไม่ปล่อยให้เสือลุกขึ้นมา แต่ถ้าว่าถ้าจังหวะใดกำลังอ่อนเมื่อใดเสือก็ลุกขึ้นกัดเมื่อนั้น ก็ได้กับสภาพที่ว่าท่านไปเกิดเป็นอรูปพรหมเมื่อหมดบุญวาสนาบารมีไอ้ตัวปาทานขันธ์ห้ามันก็กลับมาเกิดใหม่ นี่ยังไม่เป็นปัจจัยเข้าถึงพระนิพพานจะว่าถึงพระโสดาบันก็ยังไม่ได้ เพราะยังไม่มีอะไรตัด ฉะนั้นองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาจึงได้ทรงแนะนำว่าการทำจิตเข้าถึงอรูปฌานแล้ว แต่ตอนนี้ก็จะขออธิบายรวมไปเสียเลยว่าเรามีสมาธิเล็กน้อยก็ดี ขณิกสมาธิก็ดีอุปจารสมาธิก็ดีปฐมฌานฌานที่หนึ่งก็ดีฌานที่สองที่สามที่สี่เป็นรูปฌานก็ดี หรือว่ามีอรูปฌานก็ดีเวลาที่จะพิจารณาขันธ์ห้าในด้านวิปัสสนาญาณ ให้ทำจิตทรงสมาธิให้ทรงตัวมีอารมณ์สงัดจาก นิวรณ์ห้าประการ ทำใจให้เป็นสุข เมื่อจิตเป็นสุขเป็นอุเบกขาไม่ยึดหน้าไม่ยึดหลังไม่คิดถึงข้างหน้าไม่คิดถึงข้างหลังไม่คิดถึงผัวถึงเมียถึงพี่ถึงน้องถึงทรัพย์สินต่างๆมีอารมณ์ทรงตัวดีแล้วก็ถอยหลังมาพิจารณาขันธ์ห้าปัญญามันก็จะเกิด เมื่อจิตมีอารมณ์ฟุ้งซ่านแล้วก็กลับเข้ามาจับลมหายใจเขาออกคำภาวนาใหม่ ให้จิตเป็นทรงตัวสลับกันมาสลับกันไปอย่างนี้กับการเจริญวิปัสสนาญาณ ถ้ามีความฉลาดอย่างนี้ไม่ช้าไม่นานเราก็เป็นพระอริยเจ้า ถ้าเราเจริญในรูปฌานก็ต้องตัดตั้งแต่พระโสดาบันคือสกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาสรูปรา กามราคะปฏิฆะไปเลย สำหรับที่ท่านได้อรูปฌาน ก็ใช้วิปัญญาพิจารณาคือทำจิตให้เข้าถึงอรูปฌานเต็มระดับ ตอนนี้เราก็ทราบแล้วว่าจิตเป็นสังขารุเปกขาญาณ ก็มารวบรวมกำลังใจใหม่ว่ารูปฌานก็ดีอรูปฌานก็ดีสำหรับรูปฌานคือกสิณ อรูปฌานคืออารมณ์ทั้งสี่ตามที่กล่าวมายังไม่เป็นปัจจัยแห่งการพ้นทุกข์แต่ว่าเราจะยึดรูปฌานและอรูปฌานนี้เป็นกำลังห้ำหั่นกิเลสต่อไป ต่อจากนั้นไปก็มาพิจารณาว่าเราไม่น่าจะถือตัวถือตนคนทั้งหมดเกิดไปแล้วตายเหมือนกัน จะดีจะชั่วก็มีสภาวะตายเหมือนกันหมดไม่มีอะไรเป็นที่ยึดถือ โลกนี้เป็นปัจจัยของความทุกข์หาที่สุดไม่ได้ ถ้าเราจะหลงไหลใฝ่ฝันอยู่เพียงรูปฌานและรูปฌานเราก็ไม่พ้นทุกข์ ดินแดนที่เต็มไปด้วยความสุขนั่นก็คือพระนิพพาน โดยใช้อารมณ์ง่ายๆคำว่าตัดอารมณ์ตัณหาที่เราต้องการคือการเกิดเป็นมนุษย์ก็ดีการเกิดเป็นเทวดาก็ดีการเกิดเป็นพรหมก็ดีไม่มีสำหรับเรา เพราะดินแดนทั้งสามดินแดนนี้เป็นดินแดนที่ยังไม่พ้นความทุกข์ ความจริงที่ท่านทั้งหลายเจริญอรูปฌานนั้นต้องท่านต้องการอรูปพรหมมีอารมณ์อยู่แค่นั้น แต่เราก็เห็นว่าอรูปพรหมนี้เป็นของไม่ดี จะมีความสุขไม่รับการสัมผัสในขณะที่บุญยังทรงอยู่เท่านั้น ต่อไปก็ยังไม่ต่อไปก็ต้องกลับมาเสวยความทุกข์ต่อไปอีก แล้วก็ยังนับกลับนับกันไม่ถ้วนว่ามันจะพ้นทุกข์เมื่อไร ฉะนั้นจึงมาพิจารณาว่าธรรมะใดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรทรงตรัสให้เราละ นั่นก็คือสักกายทิฏฐิ พิจารณาสภาพร่างกายนี่มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา วิจิกิจฉาคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีประโยชน์ ศีลพัตตปรามาสการละเมิดศีลย่อมเป็นโทษเราจะทรงศีลให้บริสุทธิ์ กามราคะเป็นปัจจัยแห่งความทุกข์ ไม่มีสุข ถ้ามีกามมีผัวมีเมียมีลูกมีหลานก็สนสารเต็มไปด้วยความทุกข์หาความสุขไม่ได้มีแต่ความวุ่นวาย การโกรธการพยาบาทคิดประหัตประหารกันถึงกันและกันนั้นเป็นปัจจัยของความเร่าร้อนหาความสุขไม่ได้ เราไม่ต้องการอารมณ์นี้ทั้งหมด อารมณ์ที่ติดอยู่ในรูปฌานก็ดีในรูปฌานก็ดีสองสามประการนี้เราหวังไว้เป็นกำไรเพื่อกำลังเพื่อทำลายกิเลสเท่านั้น สิ่งที่เราต้องการนั่นก็คือพระนิพพาน ทำอารมณ์ใจตัดฉันทะความพอใจในโลกมนุษย์เทวโลกพรหมโลกเสียให้หมด ทำความพอตัด ความรู้สึกความเห็นว่าโลกมนุษย์เทวโลกพรหมโลกสวยสดงดงามเสียหมด กำหนดจิตอย่างเดียวว่าเราไม่ต้องการอะไรทั้งหมดนอกจากพระนิพพาน ขึ้นชื่อว่าแดนทั้งสามประการไม่มีสำหรับเราเราทรงอารมณ์ตั้งไว้โดยเฉพาะคือพระนิพพาน เวลานี้จิตเราเข้าถึงอรูปฌานอารมณ์มันแจ่มใสมากปัญญาดี ปัญญาประเสริฐมีความคมกล้ามีความแจ่มใส พิจารณาทบทวนไปถ้าจิตมันสั้นก็ถอยหลังกลับเข้าหารูปฌานใหม่ ทรงจิตสบายก็พิจารณาตั้งใจตัดอารมณ์ทั้งหมดในสังโยชน์ทั้ง10 รายการให้สิ้นไป การพิจารณาอย่างนี้องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็กล่าวว่าใช้เวลาไม่มากนัก เอากันจริงๆจังๆ 2-3 ชั่วโมงก็เป็นพระอรหันต์ แต่ว่าถ้าเป็นพระอรหันต์ก็ดี แต่ว่าจิตยังไม่เข้าถึงอรหันต์ตั้งแต่พระอนาคามีขึ้นไป ท่านที่ทรงรูปฌานและใช้รูปฌานเป็นมาตรฐานเป็นบาทในการเจริญวิปัสสนาญาณ พอถึงอนาคามีปฏิสัมภิทาญาณก็ปรากฏ เป็นอันว่าคลุมกำลังทั้งหมดคือวิชาสามก็ดีอภิญญาหกก็ดี ย่อมปรากฏกับท่านผู้ทรงปฏิสัมภิทาญาณทั้งที่ไม่ได้ปฏิบัติมาในเบื้องต้น นอกจากนั้นยังมีคุณธรรมพิเศษคือสามารถจะกำหนด ขยายธรรมะที่ย่อ ให้กว้างขวางออกไปได้ ธรรมะใดๆที่องค์สมเด็จพระจอมไตรทรงอธิบายไว้มากก็สามารถจะพูดให้ย่อลงไปได้ และก็สามารถจะรู้ภาษาของสัตว์ต่างๆมีอารมณ์ผ่องใสมีความไวในการเจริญในทิพยจักขุญาณ ขึ้นชื่อว่าบุคคลใดทรงปฏิสัมภิทาญาณบุคคลนั้นเป็นผู้แตกฉานในพระไตรปิฎกโดยไม่ต้องเรียน อรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้แนะนำกันตามสมควรในพื้นฐานของรูปฌานและปฏิสัมภิทาญาณ เอาแต่เพียงโดยย่อพอได้ความพูดมากจำไม่ได้ต่อที่นี้ไปขอท่านทั้งหลายตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยจนกว่าจะได้ยินญาณบอกหมดเวลา